โอ้โห ดูว่าว่านพัดโบกน้ำออกดอกครับผม นี่เพิ่งตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยเพิ่งเห็นดอกนี่แหละ สุดยอดเลยฮะ จะได้รู้ว่าดอกเขาเป็นยังไงฮะ เพราะเรายังไม่เคยเห็นดอกเลย ได้ปลูกมา ปีกว่าแล้วฮะนะ ยังไม่เห็นดอกเลย เห็นแล้วตุมๆรอดูว่าดอกบานจะเป็นยังไงฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมไม้มงคลของน้าเล็กอีกต้นหนึ่งที่อยู่ในสวนของเรานะ ก็คือต้นพัดโบกน้ำนั่นเอง นะก็เป็นไม้มงคลที่ ดูชื่อดีฮะพัดโบกนะ เราก็ คิดในแง่ของความเป็นมงคลก็คือ พัดโบกเอาเงินเอาทองเอาโชคเอาลาภเข้าบ้าน นะ นี่แหละ ก็มีไม้ที่เป็นลักษณะโดดเด่นคือใบของเขาสวยงามนะ ใบ เนี่ยเป็นลักษณะคล้ายรูปหัวใจนะ ใบใหญ่ มองดูคล้ายๆว่านนางคุ้มนะหรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน นะใบคล้ายๆกันเลย บางคนแยกไม่ออกเลยฮะ แต่ดูมันจะหนากว่านะ ก็เป็นไม้ที่สามารถปลูกได้ ทั้งในน้ำและบนบกนะ ถ้าปลูกในน้ำก็นั่นแหละใช้ดินเหนียว นะ ปลูกเหมือนบัวเลยนะจัดสวนได้เหมือนบัวนะ ปลูกริมน้ำในน้ำได้หมดเลยฮะนะทั้งบนบกก็ยังได้ โชว์ความโดดเด่นของใบสวยงาม ก็แยกปลูกง่ายก็โดยการแยกเง่าเนี่ยแหละฮะแยกเง่าแยกกอได้ วันนี้พามาชมความสวยงามและก็สิ่งที่ดีใจก็คือ นี่แหละฮะ ที่เขา ออกดอกให้ชม น้าเล็กไม่เคยเห็นดอกเขาเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ยนะตั้งแต่ปลูกมา เนี่ยช่อแรกเลย ก็หวังว่าจะเป็นมงคลเป็นโชคเป็นลาภให้เรานะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ